สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี มีความห่วงใย ในสุขภาพของเยาวชนในจังหวัดกาญจนบุรีนะจึงได้มอบหมายให้กลุ่มงานควบคุมโรค ได้จัดทำโครงการพัฒนาเครือข่ายเชิงรุกให้แก่เยาวชน และการส่งต่อบริการที่เป็นมิตรให้กับเยาวชน ในเรื่องของการให้ความรู้และทักษะ ในด้านการ ป้องกันการติดต่อของโรคเอดส์นะครับแล้วก็โรคทางติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมทั้งการป้องกัน การตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น นะครับภายใต้คำขวัญที่ว่า Safe Sex No Sad นะครับซึ่งได้รับความ ร่วมมือจากแกนนำเยาวชนนะครับทั้งหลายเป็นอย่างดีนะครับปัจจุบัน โรคเอดส์ยังถือว่าเป็นโรคติดต่อ นะครับที่มีความรุนแรงและก็ยังมี พบ ได้อย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้เนื่องจากว่ากระแส ทางสังคม ในเรื่องของการต่อต้านโรคเอดส์นั้นลดน้อยลงแต่ความจริงโรคเอดส์ยังเป็นปัญหาอยู่ นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นนะครับซึ่งอาจจะไม่มีความรู้ทักษะด้านการป้องกันเพียงพอ นะครับหรือสังคมอาจจะไม่ค่อยตระหนักนะครับก็จะขอ ให้ ทุกภาคส่วนนะครับได้มีส่วนร่วมในการ ปกป้องเยาวชนลูกหลานของเรานะครับให้ปลอดภัยนะครับจาก โรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมทั้งไปถึงเรื่องของ การตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นนะครับ ซึ่งจะพบว่า มีอัตราที่สูงขึ้นนะครับในการจัดการรณรงค์หรือว่าการ จัด เชิงรุกในเครือข่ายครั้งนี้นะครับ และความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ จากสถาบันการศึกษานะครับโดยเฉพาะ โรงเรียนวิสุทธรังศีนะครับ แล้วก็ทางภาคเอกชนที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับ ก็คือทางห้างสรรพสินค้าโรบินสันกาญจนบุรีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอินเวนแลนด์ร้านวีเทคคอมพิวเตอร์นะครับ นับเป็นโอกาสดีนะครับที่เยาวชนของเรานะครับได้มี โอกาสที่รับภูมิคุ้มกัน นะครับทางสังคม เพื่อในอนาคตจะได้มีความปลอดภัยนะครับ และสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ในวันที่ 1 ธันวาคมของทุกปี นะครับ องค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้เป็นวันเอดส์โลก นะครับซึ่งก็มีการรณรงค์นะครับ ช่วยกันที่จะ ต่อต้านนะครับโรคเอดส์นะครับในปีนี้ก็จะมีคำขวัญ นะครับวันเอดส์โลกก็คือไม่ติดไม่ตายนะครับ ไม่ตีตรา ร่วมยุติปัญหาเอดส์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ครับ ขอบพระคุณครับ
ถูกไหม
ถูก
ถูก
เอาล่ะนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะพี่ชื่อพี่เต๋าสวัสดีครั้งค่ะ
ครับ ส่วนพี่นะพี่ชื่อพี่คิวครับสวัสดีครับ
ลองสังเกตดูดีๆคำว่าเขาอาจจะดูแปลก
ที่แล้วมีแล้วไม่ว่ามีตาด้วย ไม่น่าเห็นอยู่
ๆถ่ายรูปเป็นมาพอ อาจารย์คะน้องถูกผีสิงอ่ะ พอจริง แกพลอยชื่ออะไร อะไรนะ บาส เอาใหม่มองหน้ากันจะได้รู้ว่าน้องๆจับเขาไหมฮะ
ลูกเสือตอบไปเลยว่า
ไม่มี ไม่มีไม่ได้ฉันแจกพวกเธอไปแล้ว
อันนี้เซลฟี่ได้อันต่อไปอันต่อไป
ยืดอกพกถุง
ที่เป็นหน้าที่
ถ้าถุงยางอนามัยหมดแนะนำให้ได้ถุงหูหิ้ว
กับแก๊ส น้องบอกอยู่น้องบอกอยู่
ถูกมาก ถูกมากถูกมาก
ต่อไป
ไม่นะอันนี้เกิดผู้หญิงเลยไม่นะ ชิวๆอย่างนี้ฉันพวงมาจันนะจ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นตรงนี้
เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นตรงนี้
เมื่อกี้นี้ว่ายังไม่ได้เปิดอะไรที่เป็นสื่อให้เด็กดูเลยนะ ทำไมถึงมีน้ำอยู่ตรงนี้โทษนะคะโทษ
อันนี้ให้ผู้ชายให้ผู้ชายใครจะถ่ายรูปบ้างให้ใครถ่ายรูปบ้าง
เพื่อนแรงมากไม่จริงหรอกเห็นมันยัง
ให้
แจกห้อง แจกกันห้องเลยนะแจกกันห้องเลยนะคะเพราะว่าเราจะมีแอลกอฮอล์น้ำเนาะ
ตามมาอีกมากมายเราอายุเท่านี้ถ้าเราเริ่มมีแฟนเรารักแฟนถามตัวเราก่อนว่าเราจะอยู่กับผู้หญิงคนนี้ได้นานแค่ไหน นะครับเราอายุแค่นี้ อนาคตน้องต้องไปเรียนมหาลัยแล้วซึ่งรู้ว่ามหาลัยเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดสำหรับการอยู่หอ
ค่ะ ท้อง ช่วงในวัยเรียนเนี่ยค่ะตอนอยู่ที่อยู่มหาลัยปีหนึ่ง มหาลัยปีหนึ่งตอนนี้อายุ25นะคะลูกอายุเท่าไหร่คะ4 ขวบค่ะ4 ขวบแล้วนะ ลูก4 ขวบแล้วหมายความว่าเข้าอนุบาลแล้วชีวิตก็อยู่ช่วงทำมาหากินแล้วนะน้องกำลังมองว่าอุ้ย พี่น้ำพี่ท้องอ่ะพี่มีลูกแต่พี่ดูปกติน้องดูออกไหมคะว่าพี่เขามีลูก
นะ นอนอยู่บนเตียงเงยหน้าขึ้นไป เจอเด็กผู้ชาย อยู่ในห้องกอดเข่า แล้วจ้องหน้าพี่เมย์
เขาเล่นซ่อนแอบมาลูก
ไม่ใช่
เขาไม่ได้ซ่อนแอบ
เขาไม่มีกายนะคะเขาเข้ามาให้พี่เมย์เห็นแค่แวบเดียวเท่านั้น
แบบเดียว
พี่เมย์เลยไปถามเอากับเพื่อนผู้ชายคนนั้นว่าเอาเงินฉันไปทำอะไร
เพื่อนที่ยืมเงินที่ไป4-5 พันคนนั้น
นั่งชักโครกก็ได้
ได้นะคะสามารถโทรไปได้พี่แนะนำนะคะพี่แนะนำถ้าเกิดว่าไม่กล้าโทรบอกพ่อแม่เพราะหลังจากที่พี่โทรไปปั๊บวางหูเสร็จปั๊บ
นะครับ ครับผม แนะนำเลย
พี่ส่องกระจกดูลิ้นดำมันแปลกมากตกใจมากแล้วไปเห็นข้างๆเป็นยาแก้ไอสีดำ
จบ
พี่จึงได้กลิ่นเข้าไป
เราซักตั้งนานโอ้โห ออกมาเดี๋ยวพี่ให้ของรางวัลไปเลย ไม่ต้องอายครับตรงนี้เราไม่ต้องอายนะครับ
มาแล้วขอเสียงให้
ใครก่อน
มีเสียงด้วย ไม่ตก
โอ้ยน้องไม่พูดเลยอ่ะน้องไม่น้องทำเลย้
โอ
ทำไงต่อลูก
เรียบร้อยเอาออกมาแล้วออกมาแล้วเป่าเป่า
ทิศทางครับ
เป่าเป่า
นะครับเอาลักษณะที่เป็นห่วงออกทางด้านนอกนะครับ
น้องเขากำลังใส่แล้วนะคะ
ลักษณะเหมือนจะทำการเป็นปุ่มนะครับ
ท่านจะต้องทำรุนแรงมาก ถ้าเป็นของจริงทำไปแล้วบอกได้เลย
ประมาณนี้นะปรบมือให้กับเพื่อนด้วยนะครับถูกต้อง
สุดยอดเลยค่ะ
นะครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ห้องนี้เป็นห้องเป็นสองอันนี้เป็นตัวแทนรับรางวัลทางห้องไปเลยส่วนที่เหลือ
ทางห้องเลยดีกว่า
ไม่ได้ทั้งห้ แต่ได้ที่ออกมาโอเคไหม
โอเค
นะคะเป็นอยู่ห้องอะไรคะลูก
ครับ
ห้อง8 นะคะที่มีคนไปเอาของรางวัลเลยส่วนที่เหลือนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ห้อง 8 นะครับ รับของรางวัลเลย
ตัวเองอยากได้ของรางวัลอะไรเป็นเรื่อง
สวัสดีค่ะ ก็เป็นคณะครูจากโรงเรียนวิสุทธรังศีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้ทีมงานจากสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้มาจัดกิจกรรมอันนี้เลย Safe Sex No Sad นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วก็รู้สึกว่าเข้าถึงวัยรุ่นได้ดี เพราะว่าก็มีเกมมีวิทยากรนะคะที่พูดแล้วก็มีมุกตลกมีอะไรแพรวๆให้เด็กรู้สึกว่ากิจกรรมนี้น่าสนใจไม่น่าเบื่อ คือถ้าเกิดว่าให้ความรู้เฉพาะในโรงเรียนครูก็อาจจะสอนตามเนื้อหาไม่มีกิจกรรมแบบนี้ ก็กลายเป็นว่าการพูดเรื่องเซ็กเรื่องเพศที่ว่ายากก็ทำให้เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายความเครียดลงด้วยค่ะ
ค่ะ โดยทั่วไปก็คือถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ แต่ว่าในคราวหน้านะคะ ถ้าทางฝ่ายควบคุมโรคของสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี มีโอกาสที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องนี้กับนักเรียนในระดับอื่นๆนะคะ เพราะวันนี้เราได้แค่ระดับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แต่โรงเรียนของเราเนี่ยมีทั้งหมด 6 ระดับ ถ้าเด็กได้รับความรู้แบบนี้ก็จะทำให้ปัญหาที่อาจจะเกิดจากวัยรุ่นในวัยนี้อาจจะหมดไป ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ในปัจจุบันเป็นเรื่องที่ เราควรระวังอย่างยิ่งโดยเฉพาะครอบครัวหรือคุณครูที่จะดูแลนักเรียนเพื่อให้ปลอดภัยจากสิ่งตรงนี้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งถ้าสมมุติว่าในการนำเสนอถ้าอาจจะมีบทเพลงหรือกิจกรรมที่ให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมเนี่ยก็จะสร้างความสนุกสนานให้กับเด็ก มีความสนใจมากขึ้นนะคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสาธารณสุขนะที่มา จัดกิจกรรมให้กับนักเรียน นะครับก็ ปีหน้านะครับปีหน้าอยากให้มาจัดอีกแล้วก็ทุกๆปีนะครับเพราะ เยาวชนเนี่ยมันเป็นเป้าหมายนะครับที่เราจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขานะครับให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ นะ ให้เขาเก่งดีแล้วก็มีสุขนะครับขอบคุณครับผม
เด็กชายมงคลศักดิ์เรืองงามจากโรงเรียนวิสุทธิรังสีครับความรู้สึกจากที่เข้าร่วมโครงการ Safe Sex No Sad นะครับผมรู้สึกว่าโครงการนี้ ให้ประโยชน์อย่างมากเลยครับกว่าโครงการอื่นเพราะว่าหนึ่งมีการพูดตรงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกมีการมีเพศสัมพันธ์ มีการแบบมีวิทยากรท่านมีวิทยากรที่แบบวัยรุ่นที่แบบ เขาเรียกไงนะครับ
ไม่อย่าแตะฉันเดี๋ยวท้องมา แล้วยังไม่ท้องนะ
โอเคครับมีแบบอะไรนะอายุที่ไม่ค่อยต่างกันมากก็มาเปลี่ยนความรู้มาแลกเปลี่ยนอะไรแบบมากมายครับไม่เหมือนกับประมาณว่าคนขอใช้คำนี้นะครับขอออกสื่อหน่อยนะครับ
อ่ะ
ประมาณว่าคนแบบยึดติดมาอะไรมากเกินไปจนแบบลืมว่าเราคือเป็นเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเราก็มีจิตใจและเราก็ ไม่สามารถดึงอย่างเช่นเรื่องเซ็กเนี่ยผม ยอมรับได้เลยว่าก็จะมีคนเผลอตัวเหมือนกันนะครับว่า ไอ้เรื่องการ save หรืออะไรเนี่ย มันก็ช่วยไม่ได้100%ถ้าเกิดเรา
บางทีไม่ทันระวัง
ใช่ครับควรจะทำอย่างนี้มาตั้งแต่นานแล้วครับไม่ควรจะแบบผู้ปกครองต้องเข้าใจเด็กด้วยนะครับว่าเรื่องเซ็กเนี่ยมันก็เป็นแบบ ทำไมคนญี่ปุ่นทำไมต้องทำหนังพวก AV แบบแล้วก็ทำไมแบบต้องทำหนังโป๊อะไรพวกนั้นมันก็ควรจะมีมันจะมีเหตุผลของมันนะครับ เป็นการทำ AV ไม่ใช่แบบเรามาเป็นหนังโป๊หนังชวนสื่อยุอารมณ์แต่ทางที่ผมคิดนะครับหนัง AV คือหนังปลดปล่อยอารมณ์ซึ่งทำให้เรามีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
เราจะได้ไม่ต้องไปข่มขืนใครอะไรใคร
ใช่ครับ เราจะได้ระบายมาในตัว
ด้วยตัวเอง
ใช่นั่นแหละที่ญี่ปุ่นเขาคิดแต่คนไทยผมขอตำหนิค่านิยมแปลกๆนะครับ ว่าเฮ้ยอะไรของคุณนะครับว่าแบบเซ็กนั้นผิดอะไรอย่างนั้นผมว่ามันไม่ผิดครับ ถ้าเกิดเซ็กผิดแล้วเพศสัมพันธ์ผิดแล้วก็จะมันจะมีเหรอที่มันมีขอหน่อยเนาะขอหน่อยนะครับ มันจะมีแบบเปิดพวกคลิปโป๊เว็บโป๊อะไรทั้งนั้นมันไม่มีเหรอครับถ้าเกิดมันแบบมันคิดว่ามันผิดอะครับ มันต้องคิดมีฝ่ายหนึ่งคิดว่ามันถูกแล้วไม่ถูกนั่นแหละครับ เราเลยจำเป็นต้องคิดว่าสองฝ่ายนี้อาจจะไม่อยู่ร่วมกันได้โดยการใช้โครงการนี้มาสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันขอบคุณครับ